สวัสดีครับผมตั้มจาก CarInner ครับวันนี้ผมอยู่กับรถยนต์ครอบครัวนะครับรถยนต์ขนาด 11 ที่นั่งโฉมใหม่ล่าสุดจากค่ายฮุนไดครับฮุนไดนำรถยนต์รุ่นนี้เข้ามาทำตลาดนะครับเรียกว่าทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นย่อยรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น S ตั้งราคาไว้ 1,729,000 บาทครับและก็รุ่นท็อปนะครับรุ่นถัดขึ้นไปเป็นรุ่น SEL ตั้งราคาไว้ 1,999,000 บาทครับ มาดูกันที่รายละเอียดของมิติตัวรถของ Hyundai Staria คันนี้ครับ Hyundai Staria ก็จะมีมิติขนาดฐานล้ออยู่ที่ 3,273 มิลลิเมตรแล้วก็มีมิติความยาวตัวถังอยู่ที่ 5,253 มิลลิเมตรส่วนมิติความกว้างของตัวถังก็จะอยู่ที่ 1,997 มิลลิเมตรนอกจากนี้มิติความสูงนะครับก็จะอยู่ที่ 1,990 มิลลิเมตรด้วยกันครับเทียบกับ Hyundai H1 นะครับก็จะมีระยะฐานล้อที่แตกต่างกันโดย Staria ก็จะมีระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น 73 มิลลิเมตรแล้วก็มีตัวรถหรือว่าขนาดตัวรถที่ยาวขึ้นถึง 128 มิลลิเมตรครับส่วนมิติความกว้างของตัวรถนั้น Staria ก็จะกว้างขึ้น 77 มิลลิเมตรแล้วก็มีความสูงที่สูงขึ้น 65 มิลลิเมตรด้วยกันครับถ้าเราจะดูในเรื่องของมิติตัวรถหรือว่าขนาดตัวรถ Hyundai Staria โฉมใหม่นะครับก็จะมีมิติขนาดความกว้างความยาวความสูงรวมทั้งระยะฐานล้อที่มากกว่า Hyundai H1 ค่อนข้างชัดเจนแม้ว่าจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่ามิติตัวรถหรือว่าตัวเลขมิติตัวรถโดยรวมนะครับ dimension โดยรวมก็จะใหญ่กว่า H1 อยู่เล็กน้อยครับ เห็นดีไซน์ลาดเทอย่างนี้นะครับถ้า เรานึกถึงนะครับหรือว่าถ้าเราย้อนไปดูในอดีตดีไซน์ลาดเทด้านหน้าที่มีโครงสร้างหรือว่ามีดีไซน์ด้านหน้ารับกับแนวกระจกอย่างนี้ผมนึกถึง Toyota Lucida ซึ่งจำหน่ายหรือว่าขายดีในอดีตเช่นกันครับดีไซน์ก็จะคล้ายกันเลยรวมทั้งนี่ครับบังเอิญว่าใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ก็จะแตกต่างกันไปตามยุคสมัยนั่นเองครับนี่ครับดีไซน์การออกแบบทำให้ผมนึกถึง Toyota Lucida แล้วก็นึกถึง Toyota Estima สำหรับดีไซน์การออกแบบด้านหน้าครับส่วนเส้นสายที่ตัดเข้ามาหรือว่ารายละเอียดของเส้นสายก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ของยุคนี้อยู่แล้วแล้วก็ทางฮุนไดก็จะนำเสนอที่เรียกว่า Staria นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับยานอวกาศมีการตกแต่งให้ดูพรีเมียมแล้วก็ดูล้ำยุคมากขึ้นครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยสำหรับการตกแต่งเข้ามาใน Hyundai Staria โฉมใหม่ครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดด้านความปลอดภัยนะครับติดตั้งเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหน้าแล้วก็นี่ครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าถึง4จุดนะครับตรงนี้กล้องก็จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันซึ่งจะแสดงภาพผ่านหน้าจอตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันนะครับก็จะเห็นว่ากล้องก็จะปรากฏภาพหรือว่าแสดงภาพรอบคันเข้ามาส่วนเซ็นเซอร์ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งมาให้นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ ฮุนได Staria โฉมนี้นะครับมีการตกแต่งเส้นสายที่โดดเด่นมากๆ อย่างแรกก็คือไฟ Daytime Running Light ที่ติดตั้งมานะครับเป็นเส้นที่พาดระหว่างแนวของขอบฝากระโปรงด้านหน้านะครับที่จะเปิดเข้ามาเป็นห้องเครื่องยนต์แล้วก็เส้นที่พาดระหว่างแนวของกันชนด้านหน้าครับเป็นเส้นตัดกรอบแล้วก็เป็นเส้นนำแสงแบบ LED ที่ดูสวยงามด้วยครับนี่ครับเส้นนำแสงสวยงามนะครับแต่ว่าที่ให้มานะครับไม่ได้เต็มเส้นนะครับก็จะให้มาปานกลางประมาณนี้ครับ เป็นเส้นไฟนำแสงที่ติดตั้งเข้ามาซึ่งคล้ายๆกับดีไซน์ของยานอวกาศอย่างที่ฮุนไดได้นำเสนอไปในภาพยนตร์โฆษณานั่นเองครับแต่ว่าที่น่าเสียดายนิดนึงหรือว่าที่ผมแอบเสียดายนิดนึงนะครับจะสังเกตได้ว่าไฟด้านหน้าก็จะแตกต่างกันไปเมื่อเทียบกับในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 3.5 ที่ขายอยู่ในเกาหลีนะครับเครื่องยนต์เบนซิน 3.5 ไฟด้านหน้าเป็นไฟ LED เหมือนกันแต่ว่าที่ขายอยู่ในเกาหลีนี่ครับเป็นไฟที่เรียงกันซ้อนกันทั้งหมด8ดวงซึ่งมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆแล้วก็รายละเอียดของด้านหน้าของกระจังก็จะดูพรีเมียมขึ้นกว่านี้ครับสำหรับ Hyundai H1 Staria ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 3.5 นี่ครับก็จะเป็นรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับโดยไฟรุ่นนี้ที่ติดตั้งเข้ามาก็จะเป็นไฟที่อยู่รวมกันบริเวณมุมกันชนนะครับซ้ายขวาเป็นไฟ combination เป็นไฟสูงต่ำนะครับให้ลำแสงสีขาวสวยงามเป็นไฟสูงต่ำแบบ LED ทั้งหมดครับ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่มุมนะครับชิดกับดวงไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED เช่นกันครับรายละเอียดด้านข้างตัวรถรวมทั้งกระจกมองข้างขนาดใหญ่กระจกมองข้างติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนี่ครับด้านข้างนะครับด้านข้างไม่ได้ติดตั้งไฟเลี้ยวมามีเฉพาะบริเวณกันชนหน้าส่วนไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะย้ายมาติดตั้งบริเวณกระจกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาครับนี่ครับ มีกระจกสำหรับมุมมองด้านหน้าแล้วก็มุมมองด้านข้างติดตั้งเอาไว้นะครับเป็นในส่วนของแสงของไฟเลี้ยวครับ แล้วก็รายละเอียดด้านข้างอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า H1 Staria ก็จะมีจุดเด่นก็คือกระจกบานข้างกระจกบานข้างมีขนาดใหญ่มากๆนะครับเพิ่มมิติในการมองไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านในแล้วก็เรามองเข้ามาก็จะทำให้นี่ครับดูภายในดูหรูหราดู OR บอกได้เลยว่าซื้อรถรุ่นนี้ป้ายแดงต้องขอแถมฟิล์มเท่านั้นเพราะว่าฟิล์มกรองแสงก็น่าจะสิ้นเปลืองมากเช่นกันครับส่วนรายละเอียดของล้อนะครับล้อ 18 นิ้วตรงนี้ตกแต่งแบบ two-tone เข้ามาเป็นสีเทาเข้มตัดกับสีโครเมียมหรือว่าสีเทานั่นเองครับนี่ครับรายละเอียดของล้อแม็กขนาด 18 นิ้วซึ่งจะมาพร้อมกับยางคัมโฮขนาด 235 55 R18 ครับนี่ครับมาดูรายละเอียดด้านท้ายของ Hyundai Staria เสาไฟถอยหรือว่าเสาไฟท้ายทั้งหมดนะครับไฟท้ายช่วงท้ายที่ติดตั้งแนบแนวเสาท้ายเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่ารายละเอียดของไฟดูสวยงามมากๆรายละเอียดแบบนี้นะครับฮุนไดก็จะเรียกว่า Parametric Pixel ครับนี่ครับ ก็จะเป็นพิกเซลเป็นดวงสี่เหลี่ยมเล็กๆเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ติดตั้งเอาไว้ในรุ่น SEL หรือว่ารุ่นท็อปเท่านั้นครับดูสวยงามมากๆครับสำหรับไฟเบรกแล้วก็ไฟท้ายครับนี่ครับการตกแต่งเข้ามาแล้วก็มีกรอบใสอยู่ด้านนอกนอกจากนี้เมื่อเรามาลงรายละเอียดดูนะครับไฟท้ายก็จะแตกต่างกันเช่นกันสำหรับในรุ่น SEL แล้วก็รุ่น S ครับในรายละเอียดของไฟท้ายหรือว่าในรายละเอียดของไฟเบรกด้านในนะครับก็จะแตกต่างกันลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ในรุ่น SEL หรือว่ารุ่นท็อปนั่นเองครับ ส่วนอื่นๆของฝาท้ายนะครับนี่ครับฝาท้ายขนาดใหญ่มาพร้อมกับสปอยเลอร์ในตัวแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3สำหรับในรุ่นท็อปครับนอกจากนี้ด้านท้ายก็จะเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับว่านี่ครับ 2.2D ก็คือเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.2 ลิตรบล็อกใหม่นั่นเองครับ นี่ครับรายละเอียดของฝาท้ายที่ติดตั้งเข้ามานะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นกล้องมองหลังมาพร้อมกับเส้นกระยะครับนี่ครับติดตั้งเข้ามาด้วยครับแล้วก็ลองเปิดขึ้นมานี่ครับ ฝาท้ายเป็นระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าทั้งหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นระบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบป้องกันการหนีบครับนี่ครับ มีความทันสมัยมากๆครับนี่ครับลองดูนะครับระบบป้องกันการหนีบ นะฮะ นี่ครับมีเด็กหรือว่ามีอะไรที่เข้ามาแล้วเราไม่ได้ระมัดระวังนะครับฝาท้ายก็จะเด้งกลับขึ้นไปหรือว่าเปิดกลับขึ้นไปอัตโนมัติครับ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็ยังสามารถสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดด้านท้ายของ Hyundai Staria ที่ติดตั้งเข้ามาครับ นี่เห็นไหมฮะไฟก็แยกส่วนกันชัดเจนตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับตัวถังส่วนด้านบนก็จะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับฝาท้ายครับสำหรับแนวเส้นหรือว่าแนวของไฟท้ายครับ ช่วงล่างด้านหลังแบบใหม่เป็นช่วงล่างแบบอิสระนะครับซึ่งจะให้ตัวได้ดีแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางนะครับก็จะให้ความสบายแล้วก็ให้ความนุ่มนวลในเรื่องของการขับขี่ด้วยครับนี่ครับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแบบอิสระที่ติดตั้งเข้ามาใหม่ในรถยนต์รุ่นนี้ครับภายในโดยสารของ Hyundai Staria มีอะไรบ้างนะครับนี่ครับเบาะนั่งของฝั่งคนขับนะครับปรับแล้วก็ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าครับนี่ครับสามารถปรับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับแล้วก็นี่ครับเบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับก็ยังเป็นปรับแบบแมนนวลอยู่ครับนอกจากนี้นะครับจอด้านในเนี่ยครับ จอตรงกลางติดตั้งจอเครื่องเสียงขนาด8นิ้วเข้ามาครับ ถ้ามาดูรายละเอียดภายในโดยสารนะครับติดตั้งจอเข้ามาเป็นจอขนาด8นิ้วครับนอกจากนี้นะครับนอกจากตรงจอแสดงรายละเอียดต่างๆจอแสดงข้อมูลต่างๆนะครับนี่ครับรายละเอียดของจอขนาด8นิ้วตรงนี้ นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับรถของเราโดยตรงแล้วก็ สามารถเข้าไปดูแอปพลิเคชันต่างๆได้ด้วยครับนี่ครับ เข้าไป set up เข้าไปปรับตั้งได้ครับซึ่งเป็นจอที่จะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งระบบแอร์นะครับสามารถเข้าไปดูได้ทั้งหมดครับนี่ครับ เชื่อมต่อกับเครื่องเสียงได้ด้วยครับนี่ครับในรายละเอียดของเครื่องเสียงก็จะแตกต่างกันในส่วนของลำโพงสำหรับรุ่นท็อปและก็รุ่นรองท็อปด้วยครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนี่ครับชุดเครื่องเสียงตรงนี้ยังสามารถรองรับการเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยครับเรียกว่ามีความทันสมัยเลยทีเดียวแล้วก็การเชื่อมต่อตอนนี้ไม่ต้องเสียบต่อหรือว่าไม่ต้องเสียบผ่านช่องต่อแบบ USB นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ด้วยระบบบลูทูธหรือว่า Wi-Fi ได้ทันทีครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่ทันสมัยเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับส่วนชุดเกียร์นี่ครับชุดควบคุมเกียร์แบบ Drive by Wire นะครับเป็นชุดควบคุมเกียร์ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับสามารถขับขี่ได้ง่ายนะครับนี่ครับเข้ามาควบคุมหรือว่ากดในตำแหน่งตัว D นะครับก็จะเป็นการขับเคลื่อนได้ทันทีครับเข้ามากดในตำแหน่งตัว N หรือว่า Neutral นะครับก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ว่างส่วนนี้ครับตัว R ก็จะเป็นเกียร์ถอยติดตั้งเข้ามาครับนี่ครับพอเข้าเกียร์ R นะครับก็จะมีกล้อง 360 องศา แล้วก็กล้องมองหลังติดตั้งเข้ามา กล้องมองหลังนะครับรายละเอียดของกล้องมองหลังก็ยังสามารถปรับดูได้หลายทิศทางด้วยครับนี่ครับ ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยของกล้องมองหลังที่ติดตั้งเข้ามาในรถรุ่นนี้ครับนี่ครับมีทั้งมุมต่ำหรือว่ามุมกดลงมาด้วยครับ สามารถเข้าไปปรับเซตปรับตั้งรายละเอียดได้ด้วยครับนี่ครับส่วนตัว P นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของ parking ติดตั้งมาด้วยครับชุดควบคุมแอร์นะครับชุดควบคุมแอร์ก็จะเป็น แอร์แบบอัตโนมัติครับนี่ครับ ชุดควบคุมแอร์หน้าจอแบบอัตโนมัติ แม้ว่าจะไม่หวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าก็จะดูเรียบง่ายดีแล้วก็แยกส่วนกันชัดเจนสำหรับชุดควบคุมแอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับพอปรับมาแล้วนะครับด้านหลังก็จะมีภาพปรากฏขึ้นบนหน้าจอของเรานะครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปสั่งควบคุมชุดควบคุมการทำงานของแอร์ด้านหลังด้วยครับมีความสะดวกสบายแล้วก็ให้ความหรูหราเลยทีเดียวครับนี่ครับแตกต่างกันชัดเจนเมื่อเทียบกับ Hyundai H-1 ในส่วนของรายละเอียดการทำงานครับและนอกจากนี้นะครับบริเวณมาตรวัดเรือนไมล์ที่ติดตั้งเข้ามาเป็นจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับจอตรงนี้ มีความหรูหราพอสมควรสตาร์ทเข้ามานะครับก็จะมีทั้งนี่ครับเข็มมาตรวัดความเร็วรอบนะครับแล้วก็ในส่วนของรอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลืองต่างๆก็จะถูกบอกเอาไว้อย่างชัดเจนครับนอกจากนี้นะครับเมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟเลี้ยวนี่ครับกล้องด้านข้างก็จะแสดงขึ้นมาบริเวณหน้าจอตรงนี้ด้วยครับนี่ครับฝั่งขวานะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับกล้องก็จะแสดงภาพขึ้นมาทำให้เรามองได้อย่างสะดวกนะครับถ้าเราละสายตาจากการมองกระจกด้านซ้ายเรายังสามารถมองภาพบริเวณมาตรวัดเรือนไมล์ได้ด้วยครับก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ติดตั้งเข้ามาส่วนระบบความปลอดภัยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าระบบความปลอดภัยมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจน Hyundai Staria ก็จะยกระดับความปลอดภัยเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันรถออกนอกเลนนะครับแล้วก็ระบบรักษาตัวรถให้อยู่ในเลนระบบช่วยเตือนแล้วก็ช่วยเบรกรวมทั้งระบบนี่ครับเขาเรียกว่า Smart Control นะครับหรือว่า Smart Cruise Control จะเป็นระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันซึ่งจะติดตั้งเอาไว้ในรุ่น SEL หรือว่ารุ่นท็อปเท่านั้นครับนี่ครับระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันก็จะทำงานนะครับหรือว่าแปรผันตามรถคันข้างหน้าติดตั้งเอาไว้ในรุ่น SEL หรือว่ารุ่นท็อปนะครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งในเบาะที่นั่งแถว2เบาะแถว2เป็นแบบเบาะนั่ง2ที่นั่งนะครับสามารถเลื่อนปรับเข้าออกได้แล้วก็แถว2ก็ยังมาพร้อมกับนี่ครับที่เท้าแขนในตัวด้วยรวมทั้งเบาะแถว2ยังสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยครับ ก็ยังให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างที่เราชอบเลยนะครับก็คือช่องชาร์จไฟแบบ USB มาให้ด้วยทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาครับบริเวณเสาหรือว่าบริเวณแนวเสาติดตั้งช่องชาร์จไฟมาด้วยครับ ด้านรายละเอียดของเบาะนั่งแถวสุดท้ายหรือว่าแถวหลังสุดเป็นเบาะ3ที่นั่งที่ยังสามารถปรับเลื่อนแล้วก็ปรับพับได้เหมือนกันจุดเด่นเลยก็คือสามารถปรับพับร่วมกันกับเบาะนั่งแถวหน้าได้นอกจากนี้นะครับนอกจากการปรับพับร่วมกันแล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่ราบเรียบได้ด้วยนะครับก็ยังติดตั้งช่องเสียบชาร์จไฟแบบนี่ครับเป็น USB มาให้ถึง2ตำแหน่งแล้วก็มาพร้อมกับช่องวางโทรศัพท์ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันครับนี่ครับติดตั้งมาทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเรียกว่ามีความจุใจเลยทีเดียวครับทำให้ผู้โดยสารด้านหลังทุกที่นั่งนะครับสามารถวางแก้วน้ำแล้วก็ขวดน้ำได้ด้วยครับมองจากภายนอกเหมือนกับที่นั่งด้านในจะดูชิดกับกระจกมากแต่ว่าเข้ามานั่งจริงๆแล้วก็อยู่ในแนวของใกล้ๆกับนี่ครับในส่วนของราวนมหรือว่าในส่วนของหน้าอกตอนแรกผมก็ห่วงเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุเข้ามานะครับการจัดวางเบาะที่สูงอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายหรือว่าทำให้เราหรือว่าร่างของเรานะครับหลุดออกไปนอกรถได้แต่ว่าการติดตั้งในลักษณะนี้ก็ต้องบอกได้เลยครับว่ายังมีความปลอดภัยอยู่แล้วก็ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาให้ทุกที่นั่งเช่นกันครับมาดูรายละเอียดของขุมพลังนะครับขุมพลังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบขนาด 2.2 ลิตรมีการ downsizing หรือว่าลดขนาดลงมาเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์บล็อกเดิม Hyundai Staria ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.2 ลิตรทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ยังให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้าแล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 431 นิวตันเมตรเมื่อนำมาเทียบกับเครื่องยนต์ของ Hyundai H-1 นะครับก็จะมีความแตกต่างกันเพราะว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้มีการ downsizing หรือว่าลดขนาดลงมาประมาณ 300 ซีซีแต่ว่ายังได้กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้น 2 แรงม้าส่วนแรงบิดนั้นน้อยลงไป 10 นิวตันเมตรและก็อัตราทดเกียร์นะครับจากเดิม 5 จังหวะมาเป็น 8 จังหวะส่งผลให้มีรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำแล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Hyundai Staria โฉมใหม่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า Staria ตั้งเอาไว้ 2 รุ่น รุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น S ตั้งราคาไว้ 1,729,000 แล้วก็คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดรุ่น SEL ตั้งราคาไว้ 1,999,000 บาทครับณปัจจุบันนะครับยังทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นเท่านั้นมาลุ้นกันต่อว่าในอนาคตมีโอกาสหรือเปล่าที่จะมี body หรือว่ามีการตกแต่งในสไตล์ของเครื่องยนต์เบนซิน 3.5 เข้ามาซึ่งมีความหรูหรามากๆถ้าภายนอกนะครับมีการตกแต่งในลักษณะนั้นแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร ก็จะน่าสนใจและก็มีความน่าใช้เลยทีเดียวครับ ในช่วงท้ายผมก็อยากจะขอบคุณบริษัทฮุนไดมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามารีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ให้กับผู้บริโภคทางช่องทางของ CarInner ได้รู้จักกันครับสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ